สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผมค่ายบูติกจากทางญี่ปุ่นกันบ้างนะครับผม One Control นะครับผม Sonic Blue Twanger นะครับผมก้อนนี้ก็ design by BJF นะครับผมก็เป็นค่ายจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมครับก้อนนี้นะครับผมหาราคามือหนึ่งในบ้านเราเนี่ยมันไม่มีนะครับผมก็ เรียกว่ายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในบ้านเรานะครับที่ผมไปหาราคาเนี่ยก็จะได้จาก ราคาจากทาง official ของเขานะครับผมครับราคามือหนึ่งนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ129เหรียญนะครับผมก็คูณ อัตราเงินUS นะครับผมณปัจจุบันเอาดูนะครับผมก็ตกประมาณ 3,000 กว่านะครับเกือบ 4,000 ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ตีเป็นว่าผมว่ามี 4,000 นะครับผมครับก็ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมในตัวเพจเขาเนี่ย official ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเวอร์2แล้วนะครับผมซึ่งไอตัวที่ผมมีของเนี่ยที่เอามา test ให้ดูเนี่ยมันจะเป็นตัว V1 นะครับผมซึ่งก่อนหน้าจะเป็นหน้าตาแบบในเพจเนี่ยเขาจะทำหน้าตาแบบนี้มาก่อนนะครับผม ครับเรามาดูสเปคคร่าวๆของเขาดูนะครับผม ครับเขาบอก feature เนี่ย ที่ผมอ่านเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือเขาตั้งใจให้มันเป็น amp นะครับผมเป็น amp ของ Fender นะครับผมBlack Flag นะครับผมก็คือเป็น amp ยอดฮิตนะครับผมเป็น amp ยอดฮิตนะครับผมของ Fender ก็คือเนี่ยเขาบอกเลยว่า ตั้งใจเลยว่าจะให้ โทนเสียงเนี่ยมันเป็นแบบ Black Flag นะครับผมก็เท่าที่ผมลองเนี่ย gain จะไม่ได้มีเยอะนะครับผมเพราะเขา limit มาไว้นะครับผมเขาบอกเลยว่า ตั้งใจ อัน limit distortion ไว้นะครับผมกับ specify ของเขาเนี่ยก้อนนี้นะครับผมเป็น two bypass นะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัว housing กันนะครับผมครับตัว housing นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผม เป็นอลูมิเนียมแต่ไม่ได้ปัดเงานะครับเป็นลักษณะเป็นสีแบบขีดๆนะผมเรียกไม่ถูกนะครับผมมันถ้าปัดเงาเนี่ยมันจะเงาเลยนะครับผมที่สีที่เห็นเนี่ยไม่ได้เป็นสีจากตัวอลูมิเนียมด้วยนะครับผมเป็นสีที่เหมือนพ่นเคลือบหรืออะไรสักอย่างมานะครับผมถ้าเกิดเป็นสีอลูมิเนียมเนี่ยมันน่าจะใสกว่านี้นะครับผม นี่ตัวจริงนี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เห็นเนี่ยมันจะ อมฟ้านิดนึงนะครับผมภาค control ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมี3 control นะครับผมจะมี volume มี master แล้วก็มี treble นะครับผม เพื่อนๆจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมี volume แล้วก็มี master นะครับผมที่ผมอ่านหาข้อมูลมาเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการปรับ gain นะครับผมก็คือปรับเลเวลขาเข้านะครับผมแล้วก็ volume เป็น master นะครับแล้วก็ volume รวมนะครับผม ครับก็แล้วก็มีย่าน EQ เนี่ยจะมีแค่ treble ให้นะครับผมครับ ก็เขาบอกว่าการที่มี volume แล้วก็มี master เนี่ยในวงจรของ ตัว Sonic Blue เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ ทำให้ Headroom เนี่ยไม่ผิดเพี้ยนนะครับผมในการปรับนะครับผมตอนเวลา mix นะครับผมก็ค่อนข้างจะลึกอยู่เหมือนกันจริงๆผมก็ไม่ได้ช่ำชองถึงขนาดนั้นนะครับผมที่ลองปรับดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเกิดปรับ master เยอะๆเนี่ยเราก็ลด volume เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมี gain เพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าก้อนเนี้ย มันจะไม่ได้เป็น เอฟเฟกเสียงแตกนะครับผมมันเป็นเหมือนจำลองตู้นะครับผมจะเรียกว่าจำลองตู้เรียกว่าเอาไปใช้ลง ยิงเข้าบอร์ดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ cab sim นะครับตรงนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผมมันเป็นคล้ายๆลักษณะเป็น preamp นะครับผม ครับเป็น preamp ของ Black Flag นะครับผม ครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมี lead กับ rhythm นะครับผมตรงนี้เป็นกำหนดที่ผมลองเนี่ยเสียงเนื้อเสียงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าความดังเบาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างครับผมซึ่งทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็บอกว่า ฝั่ง rhythm เนี่ยมันจะดังประมาณ 18 เดซิเบลนะครับถ้ามาที่กดมาที่ lead เนี่ยจะดังประมาณ 40 เดซิเบลนะครับผมซึ่งเขาระบุมาประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามัน มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องเนื้อเสียงแต่ประการใดนะครับแต่ว่าระบุว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงของ เลเวลนะครับผมกับแล้วก็มี1 footswitch นะครับผม footswitch เป็นแบบกดแล้วแตกๆนะครับผมงานของกลุ่ม นาโนเนี่ยตอนนี้ทางจีนเนี่ยทำมาหนักมากนะครับทำมาหนักมากเลยนะครับก็คือทำผลิตออกมาเยอะมากเลยแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะถูกมากนะครับผมบางทีเราเห็นเอฟเฟกต์กลุ่มพวกนาโนที่ค่ายอื่นทำมาเนี่ยก็เลยมองว่ามันราคามันอาจจะไม่แพงหรือเปล่ามันตรงกันข้ามนะครับผม One Control เนี่ยก็ทำมาหลายรุ่นนะครับผมแต่ว่าทำเป็นหน้าตาลักษณะเป็นนาโนอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าราคามีค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อฟังเสียงกันดีกว่าครับผม ครับผมถ้าถามว่าประโยชน์มันคืออะไรนะครับผมบางคนอาจจะงงๆว่าไอ้ก้อนนี้มันเอาไปใช้ทำอะไรนะครับผมก็คือมันไว้ใช้เปลี่ยนโทนของกีตาร์นะครับผมจากเนี่ยโทนปกติของผมนะครับก็จะโทนประมาณนี้ อันนี้คือบายพาสของผมนะครับผมถ้าเราเปิดใช้ ครับก็คือเปลี่ยนโทนกีตาร์นะครับผมน่าจะตามชื่อของมันด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้คำว่าเป็นSonic Blue Twanger นะครับผมก็คือน่าจะเปลี่ยนให้ เนื้อเสียงเนี่ยติด twang แต่ผมก็ต้องใช้ปิกอัพตัวกลางช่วยด้วยนะครับผม ถึงจะได้ sound นี้นะครับผม ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของมันก็คือเอามาเป็น boost ได้นะครับ ตามที่ ผู้ผลิตเขา บอกมานะครับผมเราเริ่มจาก ตอนนี้ค่อนข้างจะดังเลยนะครับผมจะใช้เปลี่ยนตรงนี้เป็น rhythm นะครับผมตอนนี้มันอยู่ที่ lead อยู่นะครับผมเรามาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเนื้อเสียงนะครับ มันจะเหมือนถ้าถามผมมันน่าจะเป็นเหมือนเลือก Input ขาเข้านะครับ ว่าเราจะต้องการให้มันเบาหรือว่าดังนะครับผมก็เป็นตัวลดเพิ่มนะครับผม สัญญาณเสียงนะครับผมขาเข้าผมจะเอาไว้ที่ rhythm นะครับผมเพื่อลดสัญญาณมันดีขึ้นเลยครับผม อันเนี้ย เมื่อกี้นี้ค่อนข้างจะ ดังเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเราเป็น low output เนี่ยก็ลองใช้เป็น lead ดูก็ได้นะครับผม ของผมก็ pick up เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับผมก็ ใช้เป็นโหมด rhythm นะครับผมครับอ่ะคราวนี้เราจะมาดูที่ ฝั่ง treble ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูที่ volume แล้วก็ master นะครับผม treble นะครับผม ครับผมเที่ยงนะครับผม ผมว่าถ้าเป็นพวกสายบลูแจ๊สเนี่ยครับผมน่าจะชอบเลยนะครับผมแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ถนัดขนาดนั้นนะครับก็เล่นตามเท่าที่ได้แล้วกันนะครับผม ครับบ่าย 3นะครับผม ครับมันจะเป็นแบบ เป็นเสียงย่าน treble ที่ปลายเสียงนะครับผมก็คือไม่ได้เป็นย่านที่แบบอมเสียงกลางมาด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราเปิด treble หมดเนี่ยมันก็ไม่ได้แหลมจนบาดหูนะครับเป็นแหลมแหลมปลายๆครับ ครับก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ครับ treble ทำออกมาได้ดีครับผม ผมจะเปิดไว้ที่เที่ยงแล้วกันนะครับผม แต่มันเปลี่ยนเสียงได้น่าฟังขึ้นจริงๆนะครับผมลองดูนะนี่จากบายพาส โอเคครับคราวนี้เรามาดู volume นะครับผม volume ผมปิด เปิดสุดนะครับผม Feel มันเหมือนหลอดเหมือนกันนะครับผมก็คือรู้สึกว่าเสียงนี้มันค่อนข้างจะอิ่มนะครับผม โอเคครับ volume ก็ประมาณนั้นนะครับผม จะเปิดที่เที่ยงๆแล้วกันคราวนี้เรามาดูที่ master นะครับ มันต้อง calibrate คู่กันนะครับผมระหว่าง volume กับ master นะครับ มันทำเสียงออกมาได้น่าฟังนะครับผมย่าน low นี้ ผมเล่นแล้วมันให้ความรู้สึกเป็นเหมือน amp หลอดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเล่นเองเนี่ยจะรู้สึกถึงการตอบสนองนะครับผมว่ามันค่อนข้างจะเร็วเวลาเราดีดนะครับ ผมต้องเบา master ลงมา ครับเท่าที่ลองเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเหมือนจะติดคอมเพรสเซอร์มาด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู ไม่ได้ติดนะครับผมแต่ว่าเล่นเนี่ยรู้สึกว่าการตอบสนองความไวของ การตอบสนองเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับเวลาเล่นจะรู้สึกถึงที่เขาเรียกว่ามันเด้งติดนิ้วนะครับผม ครับที่บอกเลยนะครับว่าก้อนนี้มันไม่ได้เป็น เสียงแตกนะครับมันก็จะไม่ได้มีเกณฑ์อะไรมาให้ใช้นะครับผม ครับก็แต่เวลามาลองเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเพิ่ม sustainer มานะครับผมสำหรับ พวกที่ชอบโซโล่เสียง clean เนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่ครับผมเปลี่ยนโทนเสียงได้น่าฟังครับผมแล้วก็ เพื่อนๆจะสังเกตว่าย่านเบสเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ ครับอย่างที่เขาบอกเลยนะครับว่าเขาออกแบบมาต้องการให้ headroom ค่อนข้างกว้างนะครับผม ครับ ก็ก้อนนี้อย่างที่บอกเลยว่าเอามาเปิดแช่ค้างเพื่อเปลี่ยน character ของกีตาร์หรือว่าเอามาเป็น boost ก็ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองต่อกับเสียงแตกเอามาเป็น boost ดูนะครับผม โอเคครับผมจะลองตอนนี้ผมก็ต่อเสียงแตกเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวลอง <coughs> อันนี้เป็นแบบใช้เสียงแตกเฉยๆนะครับยังไม่ได้เปิดบูท ครับทำให้ย่านเสียงส่งพลังขึ้นมาเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาเปิดใช้กับเสียง clean นี้ก็เปลี่ยนโทนกีตาร์นี่ผมว่าก็เพราะอยู่นะครับผมทำออกมาได้เสียงเพราะเลยครับผมสำหรับ Sonic Blue Twanger นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Sonic Blue Twanger นะครับผมครับข้อดีของก้อนนี้ก็คือ เวลาเราเปิดใช้เนี่ยโทนเสียงของกีตาร์เราเนี่ยที่ย่านเสียงเนี่ยมันไม่ครบอย่างเงี้ยย่าน treble มันหายเนี่ย ย่านเบสที่ลงได้ไม่ลึกมากแต่เวลาเราเปิดใช้เนี่ยมันก็ครบย่านนะครับผมแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเสียงกีตาร์ของเราเนี่ยให้น่าฟังขึ้นได้เยอะมากๆนะครับผมจะเอาไปใช้เป็นโซโล่ clean ก็ได้นะครับผมว่าก็โอเคอยู่ครับผมเสียงก็เพราะครับผมแล้วก็เอามาเป็น boost โซโล่ก็ได้นะครับเมื่อกี้ทดลองผมทดลอง boost เอามาเป็น boost โซโล่เนี่ยก็โอเคอยู่ครับผมครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองหา boost ที่มันเป็น ไม่เปลี่ยนเนื้อเสียงกีตาร์เนี่ย boost ในอุดมคติเนี่ยก็คือก้อน Blue Twanger Sonic Blue เนี่ยก้อนนี้มันไม่ได้เป็น boost ประเภทนั้นนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนโทนเสียงนะครับผมแต่ตรงเนี้ยผมจะพูดหลายๆพูดในหลายๆคลิปเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย boost ที่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยทั้ง Katana Boost นะครับผม EP Boost เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนบอกว่ามันไม่เปลี่ยนเสียงแต่ที่ผมลองนะครับผมลองไปย้อนดูได้นะครับในคลิปเก่าๆที่ผมทำนะครับก็คือ มันมีการเปลี่ยนเนื้อเสียงจริงๆนะครับผมแต่ว่าคาตานะเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับผม EP เนี่ยยังมีเปลี่ยนแต่ว่า ต้องฟังดีๆนิดนึงแต่คาตานะเนี่ยค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเสียงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเสียงที่ดีขึ้นมีย่าน low มีน้ำมีนวลขึ้นเสียงแหลม ที่เวลา boost ขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้แหลมจี๊ดนะครับผมพวกนั้นจะเป็น boost ลักษณะเป็น pure boost นะครับก็คือมีแต่โทนไม่มีโทนนะครับจะมีแค่เลเวลอย่างเดียวเนี่ย ก็นั่นหมายความว่าเวลา boost เนี่ยมันปรับโทนอะไรไม่ได้เลย ครับแต่ว่ามัน calibrate มาให้แล้วว่าเนื้อเสียงที่ boost เนี่ยแบบเนี้ยโอเคที่สุดครับตรงนั้นนะผมว่า น่าจะเป็น boost ที่ดีครับผมไม่ต้องถึงขนาดว่าไม่เปลี่ยนเนื้อเสียงนะครับบางทีเนี่ย boost เนี่ยเวลามัน boost level ขึ้นมาเนี่ยพวกแหลมพวกอะไรเนี่ยเป็นธรรมชาติเลยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นบ้างนะครับผม เพราะว่ามันดึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ชัดขึ้นก็จะมีบางทีถ้าเราฟังเนี่ย ก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันมีการเปลี่ยนตรงนี้ไม่แปลกนะครับผมสำหรับ Sonic Blue Twanger ตัวนี้ก็เป็น boost ที่ดีก้อนหนึ่งสำหรับผมนะก็คือมันเวลามัน boost เนี่ยเสียงเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมก็ใช้ได้ครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับSonic Blue Twanger นะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ